ผมทำงานด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ของผมเชื่อมั่นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็รับได้ทุกเรื่องนะครับผมไม่อาจจะกล่าวได้ว่าผมทำได้ดีที่สุดหรือดีกว่าใครผมไม่พูดแต่ผมก็อยากจะทำให้มากที่สุดให้ดีที่สุด ในเรื่องของการอภิปรายผมก็ได้หารือกับทุกพรรคการเมือง พรรคร่วมรัฐบาลและหัวหน้าพรรค เลขาพรรค แล้วก็ในครม.ด้วยนะครับก็ผมเพียงแต่พูดว่าขอให้ทุกคนได้เตรียมข้อมูลต่างๆให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นสามารถชี้แจงได้ ใน การอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้นะครับผมก็เชื่อมั่นทุกคนว่าสามารถจะชี้แจงตอบคำถามได้ในทุกประเด็นที่มีความสำคัญและเป็นข้อเท็จจริงนะครับ ผมก็เคยบอกแล้วว่าผมทำงานด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ของผม เชื่อมั่นว่าทุกคนก็ทำงานมาอย่างนั้นเพราะทุกคนเป้าหมายก็คือประชาชนและประเทศชาติผมก็มีความเชื่อมั่นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็รับได้ทุกเรื่องนะครับ คือไม่จำเป็นต้องมาให้ความมั่นใจผมตอนนี้นะผมมั่นใจกับท่านมาตลอดชีวิตที่ผมผ่านมานะ ต่างคนต่างไว้ใจซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับเรื่องใดที่เป็นปัญหาก็มาหารือกันหาทางแก้ไขร่วมกันนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรกับท่านท่านไม่มีปัญหาอะไรกับผมนะ ก็พูดไปแล้วไง ก็พูดในที่เป็นประโยชน์พูดในที่เป็นข้อเท็จจริงพูดในเรื่องที่ไม่บิดเบือนพูดในเรื่องที่ไม่ทำให้เกิดความเสียหายกับการบริหารการแผ่นดิน และไม่มีความเสียหายกับประเทศชาตินะในส่วนของ เพื่อจะได้ไม่มีผลกันในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยต่างๆทั้งหมด ต้องระวังอย่างที่สุดในการอภิปรายในครั้งนี้นะเพราะ สถานการณ์บ้านเมืองอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติในเรื่องของสถานการณ์โลกในปัจจุบันนะความไว้วางใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การลงทุนการค้าการตลาดเศรษฐกิจต่างๆมันมีความเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดนะ ก็ขอให้ดู สถานการณ์ต่างประเทศไปด้วยแล้วกันนะทั้งในอาเซียนและในภูมิภาคอื่นในโลกในปัจจุบันทุกคนมีปัญหาหมดนะส่วนหนึ่งในประชาคมโลกเราก็ต้องนำมาพิจารณาด้วย ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะครับทั้งนี้ก็เป็นไปตามกฎหมาย ของเราทุกประการนะครับแล้วก็ กฎหมายระหว่างประเทศต่างๆหลายอย่างอาจจะคิดว่าทำไมไม่ทำโน่นทำนี่ต้องไปดูหลายๆอย่างด้วยกันนะประกอบกัน ว่าทำแล้วมันจะเกิดผลกระทบไปอย่างอื่นอีกหรือไม่ นะรัฐบาลเขาพยายามจะแก้ปัญหาทุกอันนั่นแหละผมไม่อาจจะกล่าวได้ว่าผมทำได้ดีที่สุดหรือดีกว่าใครผมไม่พูดนะ แต่ผมก็อยากจะทำให้มากที่สุดให้ดีที่สุด นะครับทั้งนี้ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคนนะประเทศชาติ สำคัญกว่าอย่างอื่นนะครับขอบคุณนะสวัสดีครับ